สวัสดีครับสวัสดีทุกพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับจะมา รีวิวนะครับพอดีผมไปเห็น ในโฆษณาเนาะครับเป็นรีวิวการทำระบบน้ำหยดด้วย แบบนี้นะครับการแยกส่วนของเขา คือมันสิมีชิ้นนี้นะครับผมสั่ง พัสดุมานะครับพอดีจะเลยก็ถือโอกาสมารีวิวนะครับหากพ่อแม่พี่น้องท่านใด อยากเฮ็ดคือผมเนาะห่าลางเทื่ออาจจะบ่พ้อโฆษณาคือผมนะครับผมเลยถือโอกาสเอาพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นตัวแนะนำ บ่ได้โฆษณาให้เขาอีกเช่นเคยนะครับ เป็นการสั่งของมารีวิวเองเนาะบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผลิตภัณฑ์ของเขาเจ้านะครับ กะผมปลูกต้นกาแฟไว้พี่น้อง ไว้ประมาณ5ต้นนี่ล่ะนะครับบัดทีนี้ผมบ่ค่อยได้มีเวลามารดน้ำเขา ผมบ่ได้มารีวิวต้นกาแฟนะครับผมจะมารีวิวในส่วนของ การเฮ็ดระบบน้ำหยดนะครับ จาก อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ กับขวดน้ำที่เหลือใช้หรือว่าที่ใช้แล้วนะครับ หลักการก็คือ ง่ายๆนะครับก็เราก็หาขวดโค้กขวดน้ำขวดลิตรนี่แหละครับที่เรากินเบิดแล้วนะครับที่เราถิ้มนะครับ เราก็มาหมุนเข้ากับตัวเกลียวตัวนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวกระจายน้ำเพื่อที่หยดลงนะครับ ตรงนี้แบบนี้นะครับเราก็เสียบ จะเป็นวาล์วเปิดปิดนะครับอยากให้แห้งอยากให้ค่อยนะครับตัวนี้เนาะ นะครับ ลักษณะข้างในมันก็เป็นแบบนี้ครับ นะครับ ขวดน้ำเนี่ยมันต้องเป็นขวดโค้กเท่านั้นนะพี่น้องเด้อขวดน้ำอัดลมนะครับ มันต้องเป็นขวดน้ำอัดลมเพราะว่าถ้าเป็นขวดน้ำทั่วไปธรรมดาเนี่ย มันบ่สามารถหมุนเข้าได้ไหมครับพี่น้องผมลองเบิ่งแล้วนะครับ
หลังจากที่เรา สุบ ตัวหยดใส่อันนี้แล้วนะพี่น้องเราก็สิ เสียบลงนำต้นไม้ของเรานะครับเราก็หาพื้นที่เสียบก่อนเสียบเราก็เฮ็ดให้มันซุ่มก่อนครับเพราะมันจั่งสิเสียบลงเนาะพี่น้องเนาะ เสียบลงตรงนี้ เอาแน่นๆเลย เพราะว่าย้านขวด เวลาเราเสียบขวดย้านขวดมันเดียพี่น้อง ก็คือว่าแน่นแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้นำ โอเค
ก่อนเราสิพันใส่อันนี้เนาะครับพี่น้อง เราก็เพิ่มความ ยืดหยุ่นเพิ่มความแน่น ให้เขาก่อนนะครับ เพราะว่า ผมลองใส่เมื่อกี้เนี่ยครับ มันรั่วเรียนรู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะผมก็ซื้อมาทดลองคือกันนะครับ ซื้อมาใส่คือกัน ก็ลองผิดลองถูกคือกันครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็คือ ใช้ของมีคมเป็นมีดหรือว่าเป็นหยังก็ได้ตัดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาน้ำใส่นะครับ นะครับ ตัดแหลกออกแล้วอาจจะออกบ่เบิดก็ได้พี่น้องกันฝุ่นนะครับกันใบไม้อิหยังตกลงใส่เขานะครับโอเคเดี๋ยวลองหมุนใส่สิ เป็นยังไงบ้าง โอเค
น้ำหยดนี่ครับเราก็ปรับระดับความแรงความค่อยนะครับโดยหมุนจากเกลียวนะครับอยู่ข้างซ้ายเนาะครับเนาะ หมุนเข้าข้างในก็จะค่อยลงครับคันหมุนออกมันก็จะแรงเนาะครับให้มันหยดติ๊งติ๊งแบบนี้แบบอัตโนมัติไปโดยเราก็เติมน้ำจากขวด น้ำอัดลมตรงนี้นะครับเนาะเติมไปเรื่อยๆ คันมันบกลงเนาะครับอันนี้ก็ช่วย ในการที่เราบ่มีเวลารดน้ำได้ครับพี่น้อง
ตัวที่ชำรุดก็มีเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับ ขนาดเราเอาเทป พันเกลียวพันไปแล้วเขาก็ยังฟิวออกอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นที่เกลียวของตัวนี้นะครับอาจจะบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องทำการเปลี่ยนเพราะว่าตัวเนี้ยผมทดลองใส่แล้วมันก็เป็นแบบนี้อยู่ตลอดนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนออกนะครับแต่บางตัวเนี่ยบ่ต้องพัน มันก็แน่นอยู่นะครับอาจจะเป็นที่กระบวนการการผลิตเนาะ มันก็บ่มีหยัง 100% ล่ะพี่น้องก็ต้องเข้าใจในข้อนี้นำนะครับ ครับผม อย่างตัวเนี้ยนะครับพี่น้อง บ่ฟิวเลยครับบ่ได้เอาเทปพันเกลียวพันนะครับ เขาก็หยดดีเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้คือเราก็ปรับเอา ตัวปรับ ลำความแรงนะครับก็คืออยู่ตรงนี้ นี่ครับ อยู่ตรงนี้เลย บ่โฟกัส นะครับ ตัวปรับความแรงคือหมุน หมุนเข้าให้มันหยดติ๊งติ๊งติ๊งแบบนี้ครับ เท่าที่เห็นเนาะ อันนี้อยู่ได้โดนแล้วครับ ผมทดสอบมานี่ 2-3 มื้อแล้ว เขาบอกว่าตามโฆษณาเขาบอกว่าเขาอยู่ได้เป็นอาทิตย์พู้นเดะครับ เราบ่ได้เฮ็ดเร็วเนาะ อันนี้ก็คืออยู่ได้โดนแล้วครับพี่น้อง
ครับผม มื้อนี้ก็มารีวิวตัว เขาเอิ้นว่า ตัวท่อน้ำหยดตรงนี้นะครับ เสียบใส่กับขวดโค้กที่เฮาเหลือกินแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ถามว่าใช้ได้โอเคบ่ สำหรับผม ผมยังบ่ให้คะแนนจากเต็ม 10 นี่ให้สักประมาณ 6-7 คะแนนนะครับ เพราะว่าตรงเกลียวมันยังมีความเกลียวหวานไหมพี่น้อง หมุนไปมันก็หวานออกนะครับ แล้วก็ฟิวนะครับ ต้องหา อยู่ในโฆษณาเนี่ย เขาบ่ได้บอกว่าต้องเอาเกลียวมาพันไหมครับ หรือว่าที่เอามาเฮ็ดจริงเนี่ย ผมต้องเอาเกลียวตัวนี้มาพันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเกลียวพันเก็บ พันกาว ไอ้พันท่อแป๊บนะครับ มาพันนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ดีเนาะครับพี่น้อง ก็หวังว่า คืออันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่บ่ได้มีเวลาดูแลต้นไม้เจ้าของอย่างผมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel ให้ผมนำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ มื้อนี้กะขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ สาธุ สาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ให้มั่งมีศรีสุข
กดเลย กดเลย